ขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนะครับทำอะไรทาสีครับทาสีวันวันที่ยี่สิบแปดจะจัดที่นี่นะครับเราจะทำให้สะอาดตาแค่นั้นเองพี่ท็อปบอกจะทำให้มันสะอาดตาหน่อยมองไปมันจะได้ไม่ดูตรงไหนมืดตรงไหนมนไม่เอาเราจะทำให้เป็นสีขาวเพราะสถานที่อย่างนี้เป็นสถานที่บุญเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนะครับ เราจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับโรงทานอยู่เรื่อยพี่ท็อปบอกนะครับจะมีโรงทานบ่อยมากที่นี่นะครับ วันหยุดนักขัตฤกษ์วันเฉลิมพระชนมพรรษาไม่ว่าจะเป็นวันเกิดของ แม่วันแม่วันพ่อวันสวรรคตรัชกาลที่เก้ามีหมดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ท็อปจะให้ปิงมาเป็นล้าน <laughs> ไม่มีโอ้บอกว่าคลองปิงสำราญมีปิงที่ไหน ชื่อคลองคำกระดาน <laughs> แม็กเย็นเย็นหยอกเล่นหยอกเล่นเมื่อวานเจอปิงเยอะไงผมได้ตั้งชื่อใหม่คลองปิงสำราญไง คลองลำกระดานโอเคขอบคุณมากคุณแม็กขอบคุณมากขอบคุณมากแต่ปิงเยอะจริง เมื่อวานไอ้ ไอ้บอยโดนคนทีเดียวเลยสองตัวตัวเบิ่มเลย ครับอยู่แถวบางนาไกลจากที่นั่นไหมมาอ้าวก็หลายโลอยู่หลายโลผมก็อยู่บางนา
คลองใหม่แล้ว
อ่าจากคลอง
ไอ้ลงปิงเกาะ
ใช่
ไม่ไม่ไม่แกะใส่ไปเลยคุณจอร์จ เอาน้ำขวดออกมา
อืมได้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  เดี๋ยวแจ้งล่วงหน้าหนึ่งเดือนเมื่อคืนไม่ไปหาน้องไม่ได้ไปครับนี่ไงอยู่นี่ไงเอาคอเอาของเกียมเดินไฟดูท่อน้ำดูความพร้อมทุกอย่างเนี่ยแต่วันนี้จะไปวันนี้จะไปวันนี้วันพระพี่ท็อปไม่ได้เออไม่ได้ไปไหนพี่ท็อป
คนเดียวฉันสบายใจวันนี้
สวดมนต์อยู่บ้านนะครับ
ขอลองด้วยกัน หาลองด้วยกัน
คือวันพระเนี่ยพี่ท็อปไม่อยากจะออกไปไหนเพราะว่าเราทำต้องจิตใจทำให้ทำจิตใจให้สงบนะครับ ทายาหม่องช่วยได้ ใช่ปิงชอบแปะปิงชอบแปะ หุ้ยโอ้โหเรื่องกินเรื่องอยู่ใครจะสู้พ่อ เรื่องพายเรื่องถ่อพ่อไม่สู้ใครอยู่แล้ว ลงแล้วได้กินแล้วได้กินแล้วมีขนมของกินมาด้วยครับขอบคุณนะของกินนี่ มันจะไม่ได้ไม่เหงาครับเนี่ยมางานบุญเรามาทำกันอย่างนี้สนุกครับ
ผมไปซื้อในแปลง
ไกลจากนนท์ไหมคนละฟากฝั่งครับ
มันหมดแล้วเนี่ยเหลือ
อ้าวยินดีด้วยคุณวาลีเมื่อคืนพ่อผัดอะไรให้กิน เมื่อวานทีเด็ดเลยผัดผัวเบื่อ ผัดหอยลายนี่ผัดหอยลายกับผัดกะเพราไก่เครื่องในโอ้โห ของแท้แหมปากหวานชิมแล้วเหรอคุณ คุณแอนชิมแล้วเหรอปากหวานอ่ะเออเดี๋ยวเขาก็ว่าอีก มีพระมาช่วยด้วยเหรอไหนองค์ไหน พอดีหนีสีกากอฟมา <laughs> เขาเขาเขาบอกมีเอ๊ะเขาบอกมีพระมาช่วยด้วยเหรอ นู่นนะอ๋อแค่หนีสีกากอฟมาหนีสีกากอฟมา หลวงตาลบหลวงตาลบ <laughs> อ่าขอบคุณความช่วยเหลือจากปากเกร็ดไม่ถึงนิมิตใหม่ตลาดเปลี่ยนนายค่าแท็กซี่ประมาณเท่าไหร่โอ้โหปากเกร็ดปากเกร็ดมานี่หลายตังค์อยู่นะเพราะมันข้ามฟากมาเลยอ่ะมันไม่ถ้าไม่สะดวกก็ ผมอยากให้นั่งแท็กนั่งรถไฟฟ้ามาดีกว่าแล้วมาลงต่อรถไฟฟ้ามันมาลงตรง เอ่อแถวโรงพยาบาลนพรัตน์อ่ะแล้วขอนั่งแท็กซี่มาบอกมาเนี่ยถ้ามาเช้าเช้าแท็กซี่อาจจะพามาด้วย นะติดแท็กซี่มาเพราะว่าแท็กซี่เขาจะมารับที่นี่ นะ มารับเงินที่นี่นะพี่ท็อปเขามอบแท็กซี่ หนึ่งพัน คันคันละห้าใบแดงกับหนึ่งถุงยังชีพถุงยังชีพโดยมูลที่โลกกตัญญูโดยท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับมอบถุงยังชีพให้ด้วยนะครับตลาดแห่งนี้อันนี้ยังไม่เรียกตลาดดีกว่าเรียกเป็นลานนะครับ ลานโรงทานของพี่ท็อปก่อนนะครับตลาดที่พี่ท็อปบอกจะตั้งเป็นตลาดเป็นนายเรายังไม่รู้อนาคตว่าจะตั้งตลาดตรงไหนยังไงเดี๋ยวรอก่อนรอให้เป็นรูปรูปร่างก่อนตอนนี้ขอเป็นโรงทานก่อน นะเป็นสถานที่จัดงานแจกแท็กซี่เป็นโรงทานก่อนทาสีครับทาสีกันทาสีกันลานบุญอ่ะถูกต้องลานบุญลานบุญโอเคเป็นลานบุญเนาะลานบุญลานบุญเปลี่ยนนายเอออ้าวนะแม่แม่เขาชอบ อันนี้อันนี้แต่พี่ท็อปเขาตั้งเป็นตลาดเปลี่ยนนายแล้วแหละแต่ตอนนี้เป็นลานบุญก่อนเพราะว่ายังไม่เห็นเป็นมีการขายเขยอะไรเราก็เป็นเป็นลานก่อนแล้วกันลานบุญของเปลี่ยนนายก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะเสียมีบุญนะโอเคเขาเป็นเจ้าของตลาดเขาเป็นเจ้าของตึกเขาเป็นทุกอย่าง นะ รถไฟฟ้าผ่านแค่มีนบุรี เส้นมีนบุรีจะลงแค่นพรัตน์โรงพยาบาลแถวโรงพยาบาลนพรัตน์นะ มันจะมีมันจะมีแถวกมแปดกมเก้าเนี่ยมันจะมีสถานีอยู่ ลองลองเช็คดูลงให้สุดอ่ะก่อนจะเลี้ยวโค้งไปเราจะเราจะถ้าเราศึกษาดูว่าถ้าเราจะไปนิมิตใหม่เราจะต้องลงตรงไหนสุดตรงนั้นแล้วนั่งรถเออนั่งนั่งนั่งแท็กซี่ต่อหน่อยไม่มีรถผ่านนะเส้นนี้ไม่มีรถผ่านขอโทษจริงๆ ซีโอเป็นนายครับผม
นี่ไง เดี๋ยวรวมใจก็ยิงเหรอ
เส้นทางนั่งรถไฟฟ้า ผมพูดยังไม่อายเลยนะผมไม่เคยนั่งรถไฟฟ้า
ตอนนั้นซื้อมาลองถามมันนั้นซื้อไว้ไหนหมด
สวัสดีครับ
อ่าลืมสามด้านไปแล้วไง เราใช้แล้วไม่
สถานที่จัดงานสถานที่จัดงานแล้วไปอีกไหม ไปอีกประมาณหลายสิบโลเหมือนกันหลายสิบประมาณสิบสิบกว่ากิโลไม่ถึงยี่สิบโลหรอก นะเลี้ยวเข้ามา เลี้ยวเข้ามาทางนี้ใหม่ก่อนออกไปลำลูกกาสิบโลสิบโล แท็กซี่ประมาณเกินไม่เกินถ้านั่งตรงนั้นเนี่ยแท็กซี่ไม่เกินสองร้อยไม่เกินไม่เกินนะไม่เกินร้อยก็ร้อยกว่าบาท ไม่เป็นไรคุณสุดามันมันมันสถานที่มันสะดวกเพราะว่าถ้าไปนู่นก็เอาเรื่องอยู่นะ สถานที่เดิมคือบริษัทสุเรียนเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะไกลนะ แต่เขาทางนั้นมีรถผ่านไงแต่ที่นี่มันไม่มีรถผ่านเข้าใจไหมอันนั้นอันนั้นไปจริงก็แต่มันมันไม่คือพวกเราต้องมาอยู่นะแต่เนี่ยเรามีที่พักมีเต็นท์มีโรงทานที่นั่นจัดโรงทานไม่ได้เกาะสิบล้อไปเดี๋ยวหัวเขาไงเกาะสิบล้อไป มีเหรอมีเหรอมีรถอ่ะไม่รู้นะลองลองดูนะถ้ามีรถตู้ผ่านเข้ามา แต่ยังไม่รู้ว่ามีไม่มีผมไม่รู้คอมอแปดมีรถเข้ามาครับโอเคอ่ะขอบคุณมากคุณคุณแม็กเย็นๆขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลนะอ่าช่วยช่วยบอกข้อมูลเขาหน่อยว่าถ้ามีรถตู้ผ่านบอกเขาทีไปจากไหนไปไหนอ่าให้เขาขึ้นถูกว่าจากมีนบุรีไปลำลูกกาหรือเปล่าเข้านิมิตใหม่หรือเปล่าบอกเขาทีผมไม่รู้ผมไม่รู้ อ่านั่นแหละครับอยากไปแต่ไม่มี คุณแอน อย่ามาพูด
ลงไปใครลาก วันนี้ วันนี้ต้องลากไปดิ
ใช่เพื่อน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 ผมพ่อเขามีฐานะอยู่
ฮัลโหล
เรียบร้อยเลยครับกินน้ำแล้ว
ทำไรอ่ะ
หายไปแล้วคนจะเลี้ยงน้ำหายไปแล้ว
ตอนนี้
อยู่ตรงไหนอยู่นิมิตใหม่หกสิบสี่ทับสี่ครับหกสิบสี่ทับสี่
มีแปรงทาสีเหลือบ้างไหมที่เก็บมาแปรงทาสีมีบ้างเปล่าเราอ่ะ
ครับครับช่วยทาสีด้วยครับนี่คุณต้อยคุณต้อยคุณต้อยรู้ยังผมเป็นใคร
เอาไปเป็นร้อยอันแล้วมั้ง
คุณต้อย
นี่นี่
ตอบมาเลยรู้ยังว่าผมเป็นใคร คุณต้อยนี่ทักผมหลายทีแล้วนะผมจำนะ ผมจำนะ
เนี่ยที่
ตลาดมีนบุรีเข้างานมีรถตู้อ่าคุณแม็ก คุณแม็กเดี๋ยว คุณแม็กแม็กเย็นเย็นนี่มีมี อ่าเดี๋ยวให้เขาไปทักถามคุณแม็กส่วนตัวแล้วกันถ้าใครอยากรู้ไปถามคุณแม็กเย็นเย็นนะ เข้าไปถามแกเลยผมไม่รู้จริงขอโทษทีผมก็เพิ่งมาอยู่เพิ่งย้ายมาอยู่ เพิ่งย้ายมาดูแล ถามไปเรื่อยๆครับ ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณคุณแม็กนะขอบคุณมากขอบคุณมาก คุณแม็กบอกต่อๆด้วยนะมันมีมีโรงทานนะถ้าอยู่แถวมีนบุรีนะบอกได้เลยขับรถกันมาพาครอบครัวมาทานอาหารได้ ทานอาหารได้เลยทานอาหารพี่พรกำลังยุ่งนะครับใครที่ติดตามหาพี่พรอยู่พี่พรกำลังยุ่งงานตอนนี้งานเยอะมากงานทุกคนมีงานเยอะมากตัวเห็นก็ดูจากผมแล้วกันดูจากผมแล้วกันนะว่ามีงานตลอดนะครับ มาทาสีมาทุกคนคือจัดงานนี้แหละงานนี้เป็นงานใหญ่จริงๆนะทำบุญใหญ่ๆทำบุญใหญ่ๆอย่างนี้จะได้ให้ลูกๆคุณได้แข็งแรงไงครับ รู้ค่ะว่าคุณยอดอย่ามาพูดคุณต้อยอย่ามาพูดผมงอนนะผมงอนคุณต้อยผมงอนคุณต้อย ตลิ่งชันไปไงอันนี้ไม่ใช่ตลิ่งชันอันนี้มีนบุรี เขตมีนบุรีคลองสามวา นิมิตใหม่นี่ อืม ครับฉายาพี่ยอดหวานเจี๊ยบเดี๋ยวเถอะหวานเจี๊ยบเดี๋ยวเถอะ
ผมว่าอันใหม่ยังมีนะที่เราเหลือตั้งใต้มาน่าจะมี
อืมสวดมนต์ใช่พี่ท็อปสวดมนต์วันนี้พี่ท็อปต้องสวดมนต์นะครับสวดมนต์ไหว้พระ
ไม่มันทานน้ำยามาเปล่าเนี่ย
เพราะวันพระพี่ท็อปจะถ้าคนเป็น เอฟ ซี พี่ท็อปจะรู้นะครับแต่วันพระพี่ท็อปจะไม่ออกไปไหนจะทำจิตใจสงบนะครับเพราะว่า สายบุญสายบุญเลยครับพี่ท็อปนี่สายบุญจริงๆนะครับต้องอาต้องท่อต้องสวดมนต์ไหว้พระนะครับ
ที่เกิดมาเท้าเนี่ย
คิดถึงเสียงพี่ยอดขอบคุณครับขอบคุณครับวันพระสวดมนต์กินกินมังใช่สวดมนต์กินมัง กินมังทุกอย่าง
เท้าเลย
<laughs> ผมดูให้ ได้เวลาแล้วครับได้เวลา แปะมาไหมนี่ครับใครคิดถึงแปะจัดให้ นะครับ อ่าขอบคุณมากคุณแม็กเย็นๆนะมาจากไหนทักตนตัวได้เลยเดี๋ยวเขาแนะนำให้ นะครับอ่านี่ครับอันนี้คือ โฟร์แมนคุมงานโฟร์แมนคุมงานนะครับส่งตรงมาจากธนาซิตี้ให้มาคุมงานนะครับนี่อันนี้คือพนักงานพนักงาน ยี่สิบแปดเบียนนายต้องมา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  คุณต้อยอย่าเล่นนะไปไหนแล้วคุณต้อยผมไปไหนแล้วนะทักกลับมาหน่อยนะอย่าเล่นอย่าเล่น รู้ว่ารู้แหม
เฮ้ยอยู่ว่างไปลงน้ำหน่อย
แปะอินแล้ว
เฮ้ยผมมีอุปกรณ์ลงน้ำมาพร้อม
โอ้โห มีแป้งเย็นมาเปล่ามีแป้งเย็นมาเปล่า แป้งเย็นน่ะ โตอะไรไม่ตักรู้มาน่ะคันทั้ง
ขอบคุณครับ
เฮ้ยผมมีชุดลงน้ำเลยกางเกงลงน้ำเลย
ตัวเลย เออ เออแจ๋วเลยแบบนั้น
กินจนตัว เจ้าของตลาดไม่ไม่มาได้ไงใช่เจ้าของตลาดไม่มาได้ไงนะ แปะดังแปะดังไหมแปะดังไหม แปะดังแปะดัง ก็นี่แหละใกล้ๆนี่แหละ <laughs> ได้เดี๋ยวบอกให้คุณกุ้งนะพี่ยอดถาม <laughs> แท็กซี่ไปได้ใช่เปล่าไปได้สิครับคุณปัญญาแท็กซี่ยี่สิบแปด แท็กซี่ไปถ้าต้องมาแต่เช้านะเขาจะเริ่มแจกตั้งแต่เช้านะ
โอ้สามคอ
ยอดดังกว่าอุ้ยเป็นแปะมันไปดังเดิงอะไรผมไม่ได้ดังผมก็
คอ
เนี่ย
สามคอ
ตอนเย็นครับเย็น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 
วันหน้าโทรมาจอร์จเป็นไง
มีแน่มีแน่ หลายคนครับมาหลายคน
เกี่ยวครับนะครับไปส่วนบุคคล
คุณสุนามาหลายคนครับมา เก้าคนตอนนี้อยู่เก้าคนครับเก้าคน
ตอนออกข่าวใหม่ๆเลย
นะ
นี่แม่ดื้อนะ กุ้ง
อ่ะเดี๋ยวผมขอทาสีแป๊บนึงเดี๋ยวมาคุยด้วย
แกจะยืน
นะดูดูผมทำงานไปก่อนนะเดี๋ยว
อ่าหนึ่งเกี่ยวข้องสองแค่แต่เนื้อต้องตัวแค่อาบัติ
เดี๋ยวไปทำงานเดี๋ยวเจ้านายผม เข้ามาดูแล้วไม่เห็นผมทำงานเดี๋ยวผมยืนคุยเดี๋ยวเรื่องใหญ่
โอ้ยับบอกเลย
นะอย่าเจ้าอย่าเสียงดังมาเดี๋ยวเจ้านายผมได้ยินโอเคนะ
สีกาเลยมันล่าแต้มนะมันเก่ง ใช่เจ้าคณะจังหวัดสองจังหวัดอ่ะ
มีหลวงพี่จอร์จถูกแล้ว
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยยอดยอดต่อนี้เลย
เฮ้ยของจริง
นี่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 ต่อนี้ ผมนั่งแป๊บนึง
เฮ้ย
ของของของไง ดูจะแดด
บ่ายโมงบ้านะใครบอกบ่ายโมงเนี่ย
อีกแล้ว
บ่ายโมงผมมุงแค่อาการเนี่ย
มาแล้วมาแล้วป้ากุ้งมาแล้ว
นี่ผมลงมาครั้งเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเยอะแบบนี้หน่อยไปเรื่อยๆควรสามโมงแล้วค่อยเลิก
ยังยังเพิ่งจะบ่ายอีกรอบอีกห้องมาชั่วโมงครึ่งเอง
โอ้ยนู่นไงวัน ทุ่มสองทุ่มไง
ไอ้เสานี่เปิดไฟได้ไหม
นะ
ได้
แจ๋วเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเลย
ไม่ทางกลางคืนเลยพรุ่งนี้เลยกลางคืนอ่ะ
ไม่สั่งให้เมียเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้าเนี่ยเลิกสีแล้ว โอ้เปลี่ยนแกเมื่อกี้แม่ให้มาห่อนิดนึงอ่ะโอ้จะไปนี่เจ็บหมดเลย
เจ็บมากเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนห้องน้ำเลยผมพร้อมนี่ครับ
อ้าวยิงเลยก็ทางลงที
ไปลงลงคนเดียวก่อนเลย
ไม่รู้เกียร์ตรงไหนบ้างอะเนี่ยผมมาลงได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สมควรบอกไก่ไล่ให้ไก่แปะ
เราดีโมแมนไปตรงนี้
โอ้แมน
โอแมนเอาเท้าเปี้ยกระบาลแล้วก็บอกมึงดึงมึงดึงมึงดึง
มาเป็นเสียงปะล่ะ
ไอ้เนี่ยทะเลอย่างเงี้ยดูแต่ละอย่าง
ใครไง
แผลพ่ายไปหมดไปเดือดร้อนยกขึ้นอีกกันนี่ต้องรู้จงโคนกัน
ตามผ้าได้สมเด็จโดนยัง
ของใครโดนใครใคร เราวงในเราต้องเรา
ไม่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เฮ้ยอาจารย์ลบมานั่งก่อนข้างในมาเดี๋ยวลมแตกมาเข้าร่มก่อนมาอาจารย์ มาเข้าร่มก่อนน้ำเนื้อมี แอลกอฮอล์ลดก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันเก็บตังค์ด้วย ตังค์น่ะเดี๋ยวมาร้องเอง
ได้ ได้ หนูมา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 
นี่ไงมีไงของหนูเนี่ย
ขอให้เพื่อนๆช่วยส่ง คือ
ใครอะคนก็ด่า
อ้าวอาจารย์หลุยไง
ในนี่นะในใน
ไหนแม่เคสโทรศัพท์เหรอ
ที่เขาแชร์กันนะ
อะไรอะไร
เรียนที่มา
นี่เนี่ยเรายี่สิบยี่สิบ
ใช่ใช่พี่ยี่สิบอ่ะ
เขาสดอยู่
ไลฟ์สดอยู่ยี่สิบไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สด ไม่ไลฟ์ ไลฟ์
ไม่ไลฟ์
เอาเอาไปโลกทำเพศไม่ได้แป๊ะลงติดไรอ่ะ
ว่าอร่อยเป็นเรื่องที่ไลฟ์สดเดี๋ยว
ไม่ยอดแล้วเหรอ
เออ
เริ่มแล้วเริ่มโดนแล้วเริ่มโดนไป
เฮ้ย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 
เพื่อน
มันสะท้อนตานะ
ไม่ไหนเป็นพระเจ้าก็เก้งเหลืองนะ
ไม่เอาหรอกใครจะเล่นกับกู ไม่อะไรนะ
บอกเด้งไม่มีอะไร
ไม่ตองก็ไม่มีเรียนก็ไม่มีสามเหลืองก็ไม่มี จะกินกูอย่างเดียวเลยลูกกูเนี่ย เออเรื่องเนี่ย
ดียังมีเด้ง ถ้าไม่มีเด้งกินเลิกเล่นเถอะ
เนี่ยมีมีตังค์หน่อยจะเล่นกันแล้วเดี๋ยวก็หมดตูดแล้วก็โววอนวอนโวยวายกันอีก
ไอ้เหี้ยทีเนี้ยแหวกทั้งคลองอ่ะ แหวกหญ้าทั้งคลองอ่ะทีเนี้ย
เดี๋ยวนี้เราฟรี แดกแวกฟรีแล้ว
รอลุ้นอีกทีรอรอวันที่หนึ่งกันลูกพี่จะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าอ่ะ
พูดถึงผลที่ออกมานี่เลขสวยมากเลยนะสามสอง
รอบที่แล้วอะไรวะพี่จ๊อดสองสี่หกเหรอ
ทุกงวดซื้องวดนี้ไม่ซื้อไอ้
แล้ว
ผมจะซื้อสี่สามสอง
แล้วมันเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ผมไหมเนี่ย
จะซื้อสี่สามสองแล้วก็สองห้าเจ็ด
ตั้งแต่ผมเลยนะผมยังซื้อเลย
เราไม่เล่นหวยไงเราก็เลยแบบเสียดายมากเลยสามสองสี่
ไล่ดูแม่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 เนี่ยดู
แดดออกก็ละนั่ง แดดร่มก็นั่งแล้วพอแดดออกประทาปุ๊บแล้วก็เข้านั่งเขาบอกว่าร้อน
ทำไมพวกคุณไม่ย้ายเต็นท์ไปใกล้ๆ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เสียระบบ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 ไลฟ์
มันมันบังเลงไงพี่จ๊อด
ลง
สดออกมาดูไม่ดี
ไม่ เอามาลงนักแข่งครั้งแรกเลย พี่ลบ เต็นท์เอามาครั้งแรกเลย
ไม่เดี๋ยวไปมาทนายบอกอ๋อเดี๋ยวทำเป็นโดมใหญ่ดีกว่า
พี่ลบ ไปต่อดิ
จบเลย
พักก่อนไอ้บอยเดี๋ยวลมแดด มึงก็หาเรื่องให้เขาไปต่อเดี๋ยวลมแดดมาเดือดร้อนอีก
แล้วเมื่อคืนโดนเตะท่อเราอ่ะ ใช่ไหม
ตีไหนกูขายเนี่ยตีไหน
เตะท่อไหม ดูดิ
ดูแล้ว
ไอ้แป๊ะ ไอ้แป๊ะเขาเรียกวัดวัดไปวัดท่อ
ตีไหน
นี่เป็นไงบอกแล้วท่ออะไรเงี้ยไม่ปวดใครหรอก
ยัง ถือชามไปอันหนึ่งจานลูก เอาแล้วไอ้
กูมองแย่
มองหาคนไม่เจอ
ไม่เจอว่าไม่หรอกจ่ายไม่บอกปุ๊บหัวมาแปะ
ไปไหน
แต่ถ้าแบบว่าเออ
ไม่แล้วแล้วขยันเดินซะด้วยนะ
ถ้าถ้าเป็นจานกระเบื้องเนี่ยกระจาย
ขยันเดินซะด้วย
เอ่อถ้า เปิดงานจริงๆอ่ะมันต้องมีปัญหาแน่
ปัญหาอะไร
ไอ้
มีหรอกมีได้ไงอ่ะ
น้ำ
เอ๊ะ ปัญหาคืออะไร
ปัญหาคืออะไร
มันรั่วเลยอะไรเงี้ยเหรอ
มันลื่น
ก็เดี๋ยวช่างฤทธิ์เขาดำเนินการให้อยู่
เราต้องปรับปรุงกันไป
เดี๋ยวพ่อฤทธิ์เขาทำให้ไอ้รั่ว
อะไรนะ พื้นห้องน้ำมันลื่น
ลื่นลื่นมาก
ไม่ มันลื่นก็ตลกคนเดียว
จ้า
ไม่
เอาจ้า
เดี๋ยวเราไปซื้อไอ้แผ่นยางอะมาปูเอ๋บอกเขาบอกมันลื่น
เออแผ่นยางมาปูพี่ ลื่นมาก
ก็รู้แล้วว่าลื่นบอกทำอะไรแล้วมันลื่นข้างหลังมันลื่นอันตราย
ได้
เราต้องซื้อแผ่นยางรอบนอกมาปูให้เขาเลย อะไรลื่นไปหัวฟาดพื้นไม่ได้
ได้ แผ่นยางดำๆมานะ
มันตกมันตกสี่ร้อยกว่าบาทอ่ะ
ไม่ว่าแล้วเออแผ่นนึงนะยาวใหญ่ไหม
ก็เมตรคูณเมตรกว่า
เดี๋ยวบอก
เพราะว่า
ซื้อ
ผมซื้อไปปูให้แม่ผมที่บ้านอ่ะกันลื่นอ่ะ
ไม่มันเป็นอันยันยัน
ไม่ผ้าม่านด้วย
กว้าง
ใช่ใช่พี่คือว่าให้ให้มันเกาะเฉยๆอ่ะ
เพราะว่างานเราคนเมาเยอะด้วย
ใช่
คนหนึ่งมีคนหนึ่ง
ไม่โอ้ยมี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 แน่นอน
ไอ้แบงค์บอกลงหนังอ่ะบอกอยู่พี่ไทยอยู่อ่ะ
คุยเรื่องห้องน้ำไปเริ่มหนักแล้ว ไม่ทันเลย
ไม่พี่แม่กูพี่ไทยจะกลับเลย
ไม่พี่ชัยกลับก่อนนี้พี่เรากลับแล้วพี่ชัยก็กลับ
ไม่อย่าเสียงดังนี่ของหนัก
ได้อ่าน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 แล้วตอบเขาหน่อย
เข้าทางไลน์ไม่ได้นะยอด ปล่อยยิงสุกเหมือนกันครับผม
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นดูให้ใครจะเข้าไปไลน์เดี๋ยวดูให้
ใครจะมาเลือกสาว
ไอ้แป๊ะบอกเขาด้วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอหน่อย ไอ้ตอเราตอของมึงอ่ะ
อ่าสวัสดีฮะเอาชื่อเต็มไหมป่ะ
อะไร
สลกบ
ดูเต็มก็เรียบร้อยดิ ไม่ได้ไม่ได้ตอเราตอดีได้ไหม
มาตอนสามก็สองสองสาม
วันนี้ไปหาน้องครับ
หวานหวาน
อ๋อตอนนี้ก็
อาจารย์โทรมาแต่เช้าอ่ะ
โทรหากู
ทา
หาโทร
พักพักบ้างแล้วทาบ้างนะครับ ทากันทำกันทุกคนครับไม่ต้องห่วงครับ ลุงยอดเพิ่งมาวันนี้ครับ
อืมใช่ลุงยอดเพิ่งมาวันนี้ครับ
พี่บอกตอนอาจารย์จะบอก
เขาบอกลุงยอดทาอยู่คนเดียวเลยบอกอ๋อลุงยอดเพิ่งมาครับ
พึ่งขยันบอกพึ่งขยัน ไว้ผสมอีกที
ใช่หรือเปล่าพี่ออปาย พี่ออปายใช่หรือเปล่าผมไม่ได้อู้นะ
มาแล้วมาแล้ว ไอ้ยังมาไม่ได้ยังมาไม่ได้
กินข้าวแล้วครับ
ต้องรออนุญาตก่อน แป๊ะไอรายงานเจ้านายยังบอกไปซื้อไม้มาแล้วนะ
อุ้ย บอกแล้ว
แกว่าไง
เบิกแล้วเบิกแล้ว
จะไม่อ่าน ผมไม่ได้อู้งานนะ
แป๊ะแล้วเจ้านายว่าไงขอบคุณมาก
ยังไม่ได้อ่าน
ช่วย เลยอ่ะ
Thank you thank you thank you
ผมไม่ได้อู้นะพี่ออปายเนี่ยพิมพ์ผมอู้ได้ยังไงอ่ะ
คุยกับคนอื่นบ้างดิ
แล้วมันเนี่ยเขาบอกชื่อหนูอู้อ่ะหนูอ่าน